โอเคครับ เดี๋ยวจะเอาเจ้าแมงมุมลงครับ เดี๋ยวไปอยู่กับเสียใหญ่หน่อย นี่ เสียใหญ่ เสียจอมครับ เสียจอม เดี๋ยวให้เสียจอมถือกล้องให้ สวัสดีครับ
ถึงแล้วนะครับ แล้วดูเสียติ้นเอาลงกันครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงโม่จังหวัดบ่อไร่ครับ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ มาแล้วครับ ลงมาแล้ว เรียบร้อย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับผม รถเยอะครับ รถเยอะ แล้ว
ตายหน่อย ไปเลย มาถึงก็ลุยเลยครับ ทุกคนครับผมเจอของดีครับ นี่ เป็นโซ่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าของรุ่นไหนนะครับ ยังหนาอยู่เลยครับยังหนาอยู่เลย นี่ถ้าเขาขายผมก็จะเอา ผมก็จะซื้อเลยนะเนี่ย ก็จะซื้อใส่เทรลเลอร์ซูเปอร์เกตกลับไปเลยครับ ดีกว่าตัดเศษเหล็กฮะ ตัว320ใช่ไหม ไม่ถึงไม่ใช่ครับน่าจะ200แหละเนี่ย ของ200แหละ โคมาสุหรือเปล่า เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เขาดูก่อน โอ้ โอ้ยฝีมือได้ปะ โอ้คีบอย่างนี้เลยนะ อ๋อ อู้ โยนเลยอ่ะ โอ้โหจริงๆ200เลยเนาะ ครับผมว่า200นะ
ร้อยเลยครับ
เนาะ200แหละ ไปยังหนาๆอยู่เลยเนาะ
หน้าของแคทเลยของเขาหน้าแคทหมดเลย
ใช่ไหม
รถตักรถอะไรก็แคทหมด
ตรงนี้ดิ ข้างพวงมาลัยตบขึ้น เห็นไหมไอ้ที่มาเนี่ยตบขึ้น ข้างพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะตบขึ้น นั่นแหละ ถ้าขายนี่ดีเลยนะ มีคู่หนึ่งพอดีเลยมั้งนะใช่ไหม คู่หนึ่ง
ได้ของดีเลย
มาถอดออกทำไมอ่ะ โอ้นั้นไม่เอาครับพลาสติก กุ้งกีเนี่ยใช้ได้ไหมเสียจอม กุ้งกีนั้นใช้ได้ไหมนะ
ไหนครับ
นั่นน่ะซ่อมได้ไหมนะ
ผ่ากลางนั่นน่ะ
ซ่อมไม่น่าได้แล้วเนาะโอ้ยโอ้
โหดแท้
โหดแท้ ปาดโท
นี่แล้วเขาขายเศษเหล็กหมดเลยเนาะ
อันตรายจริง ใช่ครับ
ลูกนี้สวยไหมอ่ะลูกนั้น
ไม่นะเขาไม่ขายหรอมั้ง นี่ของ200ไหมนี่
น่าจะ100ครับ
ฮะ ทำไมมันดูเล็กจังเลย
มัน104เนาะ
เออมันแคทอ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย
720
โอ้ เหล็กบางคีบยากหน่อย เฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อ นาน ตัวนี้คีบยากหน่อยครับ
นี่เขาเตรียมจะขายอ่ะเนาะ
ฮะ
เขาเตรียมจะขายแล้วเนี่ย
ครับ เอาโซ่ด้วยโซ่ด้วย นั่นก็เอานะ เราบินในรถบนรถพี่หน่อย บินเติมน้ำมันแมคโครอ่ะ บินในรถอ่ะ บิน ไอ้บินที่เติมแมคโครอ่ะ นี่ของแท้เลยอันนี้ครับ โคตรเจ๋งอ่ะ นี่ อู้
ยังไม่ตายด้วย
สาธุให้เขาขายเดี๋ยวเถอะ จะได้คนครับ
ครับ
<laughs> เอากลับบ้านเลย อู้ โอ้ แจ๋ว
เปลี่ยนทำไมนะ
ฮะ
เขาเปลี่ยนทำไม
มันแตกดิ
ว่าระบบบริษัท ฟังนิดฟังหน่อยก็เปลี่ยนนะ
ใช่เขาต้องเปลี่ยนใหม่เลย
อุ้ย
โอ้โห อันนี้ก็เอาครับโอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ อุ้ยต้องขยี้ก่อนป่ะ
รุ่นของเสียฮีโร่ตัวเสียเลย
ใช่ไหม โอ้ไม่น่าเลยเผื่อไว้เป็นอะไร <laughs> เตรียมเติมน้ำมัน โอ้ โหดเลยวะ เราลบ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  โอ้ โอ้ เห็นยังนี่ เขาจะเห็นยังวะ
เขาจะโยน
ฮะ
เขาจะโยน
โยนไปไหน
โยนแล้ว
โอ้
โหดเลยล่ะ
โอ้ย ตาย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  เศร้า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 เจ้าลงมาเศร้าไม่ต้องขับแล้ว มามาลงมาลงมา พี่เจ้าของรถด้วยนะ
ไล่เจ้าของรถแล้ว
ไล่เจ้าของรถแล้ว โอ้ เขาเล่นแต่วิกเตอร์เลยเนาะ
ครับ นี่เขาวิ่งผ่านรถผมหมดเลยเนี่ยผ่านแผงผมหมดเลย
เนี่ยนะ
ครับที่วิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
มันทางหนีด่าน
อ๋อ
เนี่ยของ
เจออีกแล้วครับอันหนึ่งครับอ้วนอนาคอนด้าพี่น้องอนาคอนด้าครับอู้ อุ้ย อู้ อุ้ย โอ้
เพหน่อย
<laughs>
แต่ไม่เบี้ยแล้วล่ะ
แผลแม่เบี้ยแล้ว อู้ ไม่ออกไม่ออก เอ้ยเอาอนาคอนด้าสู้กับ SK 135ครับ เอ้ย ออกไหมออกไหม
รัดน่าจะออก
ไอ้มันเสียบตรงร่องครับ เออ ออกไหมออกไหม ไม่ออกเว้ย ออกปะ ไอ้ยะ ไม่ออกเว้ย ไม่ออกเว้ย
จะออกก็จะออก
ดึงตัวนี้มา เออดึงมานี่ดึงมานี่ ไม่มาครับสวิงไม่มีแรง ยอมแพ้ยอมแพ้
แพ้งู
โอเคครับ ไปเราไปหากินข้าวกันไป หิวข้าวแล้วไป หากินข้าวครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ